มันจะขังอยู่ในห้อง
ห้องห้อง
น่ารักจังเลยอ่ะ
เออเออ
โอ้ยอึ่งไข่
อึ้งไข่
อ้วน อ้วนเนอะ
อึ่งไข่มิมี่
ทำไมอ้วนขนาดนี้อะ อ้วนตุ้มเลยอ่ะ
ดูข้างหลังเหมือนพุ่มพวง และยิ่งไปอยู่ในป่านะคะ
โอ้จริง
อ้วน
อาหารน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
อ้วนอ้วน
อืม
จะผอมกี่โมง
ฟิลช้างป่า
พรุ่งนี้ฝากด้วยนะ
อีกแล้ว
นี่
ใช่ มีธุระจ้ะ
<laughs> ได้ได้
พุงหลามมากเลยอ่ะป้า
พุ่งเหลา
ฟิลช้างป่าเลยตอนนี้
อื่นอื่น เฮ้ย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 
ถ้าให้นั่งให้ยังอึง
หญิงยุ้ย
อึงไข่
น่ารัก ดูอื่นดูของอื่น
ลุงหลักจะขึ้นแล้ว
เมื่อกี้ก็วิ่งล้อมหากันอยู่
เหรอ
อืม ยุยมาก่อนไง
อืม
ทิ้งมี่ไว้กลางทางก็เลยต้องเรียก
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูช็อตข้ามน้ำจะมีตลกเพราะเพราะมี่มี่จะไม่ค่อยกล้าข้ามเพราะข้ามปุ๊บก็ต้องวิ่งอ่ะ
อะไร อ๋อ
อ๋อ
<laughs> วิ่งแบบทุลักทุเลวิ่งอ่ะ
ตัวจริงอ้วนอึ่งอ่ะยิ่งกว่าอึ่งนะ
ยิ่งกว่า
ยิ่งกูอึง
อืม
อึงไข่
ในจอว่าอึ่งแล้วตัวจริงยิ่งอึ่งกว่าอีก
มีอะไรใหญ่กว่าอึ่งไข่นะ
ฝนก็ตกเนาะ พองสุดแล้วนะ
อ่ะไปไปดูสาวๆข้าม
อันนี้อันนี้
โอเคค่ะ
น้ำกัน
ไปตาพุ่นเหรอ
สวัสดี บ๊ายบายเดี๋ยว
ตาพุ่นไง
ข้ามน้ำ
ไปดูสาวๆข้ามน้ำกัน
ไปตาพุ่นกันพี่
เออจะข้ามตรงนี้ ข้ามตรงไหนพี่โอ๊ต
กะ ข้ามนี้นะ
<coughs> ตรงนี้เนาะ
ได้กะได้กะ พี่ตายข้ามไปได้ก่อน
ตรงนี้กันนี่ถ่ายได้
ถ้าข้ามได้ผมอยากคิดลูกเคียงข้ามไปไล่พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปมาเอาลูกเคียงกันได้กะ
อืม
ไปไปด้วยกันเลย
ตรงนี้เดี๋ยวเราข้ามเขากันไปด้วยกัน จะรอดู
ไปไปตัวได้ก่อนนี่
ก่อนต้องถอดเกิบก่อนนะ
เดี๋ยวขอขอเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ขอมุมนี้หน่อยสวย
เดินเดินเลยเดินเลยเดินเลยเดินได้เอง ไปเลยไปเลย
อืมเดินแบบนางงามฮะเออ
อือ
ชมเอ่ยชมงาม
โฉมงามอารามแท้ โอดรอเบ้อนี่
<laughs> วันนี้
นี่
วันนี้แสนลู่เดินน้ำไทยอย่าบอกอันนี้ละก้า
เออ
อืม
งามเนาะมันจะตรงนี้บรรยากาศตรงนี้โอ้ยผมบังเนาะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ซอยซอย
อ่ะพิจารณาก่อน ไปดีไหมเนาะ
เอาเอางวงแตะก่อนเอางวงแตะ
ต้องไปใช่ไหมต้องไปแล้วเนาะ มีความเก่งๆห่างนะโยกห่างขึ้นมาหน่อยอี
อืม
อีเลย
เท่นะแบบ
แต่ถ้าเดินเลาะกำน้ำไปจะดูเทกัน
อืม เดี๋ยวเลาะกับแนม
พี่ปังละมีเหรอ
ปากล่ามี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 น้ำอยู่
อืม
เกาะช้างก็ข้ามน้ำ เข้าป่านั่นแหละ ที่ปางลานะ
เดี๋ยวรอช็อตนี้สักนิดนึง
เดี๋ยวเราก็จะ
ไปจบที่คอก
ที่
ที่ที่จุดโชว์ตัวของสองสาวนะครับ
คอก เอ่อ สองหนุ่มเดินตาม <laughs> เดี๋ยวขับมอไซค์ไปไปหาที่ไปเจอกันที่นู่นเลยครับ
วันหลังเขาใส่เกียร์อกยางตีสูงถึงอันนี้บอกเก้าขาบอกแล้วก็เดินลุยเลยบอก
จริงๆใส่รองเท้าแตะใส่แจ็คขาเตียวขึ้นเลยนะ แต่ถ้าเรามีแบบเขาเรียกว่าอะไรเรามีงานไลฟ์งานเดียวเนาะก็จะ
อืม
จัดให้อยู่นะ <laughs> แต่เราต้องไปงานต่อนี่สิ
ไปออกออกแสงอย่างหอเออน้ำน้ำไปอ่ะ กลับมามีกลับมา
นั่นส่งของกันแล้วนั่น <laughs> ไม่ใช่
เอาเองจะไปไปไปตรงไหนนี่
เออเออ อันนี้อาบน้ำที่เนี่ยเนาะก็ก็เข้าเข้ารักเลยกะ
เอออาบแล้ว ปกติเขาจะอ้อมเข้าด้านหลังอย่า
เขาจุดโชว์ตัวเลย
หรือว่าวันนี้ผมมีจ้างยูตีจุดโชว์แล้ว
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน เอาให้สุดสายตาเดี๋ยวจะขับมอไซค์ตามไปหา ซูมได้อีกไหม
ใครอย่าหวังจะหลุดพ้นจากกล้องซูมของแอดกระต่าย
โอ้โห iPhone สิบห้า
อ๋อต้องอ้อมเข้าตรงหันอ๋อ
Pro Max มันดีเนาะ iPhone เนี่ย
ไอโฟน สิบหกจะเปิดตัวละเอาเงินไหนซื้อดี
ก็ขายอันนี้ให้ผมผ่อนเดือนละห้าร้อยไง <laughs> ผ่อนเดือนละห้าร้อยนะ
เดี๋ยวต้องเตรียมหยอดกระปุกละ